โอเค สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับพระทุบใน PVP นะ ว่าตัวเลือกการใช้งานไอเทมของผมเนี่ยเป็นยังไง แล้วใช้สกิลแบบไหน รูปแบบการเล่นเนี่ยเป็นยังไง เริ่มจากตัวเลือกการใช้งานไอเทมของผมเนี่ย ตัวเลือกการใช้งานไอเทมของผมตอนนี้เซตปัจจุบันจะเป็นเซตนี้นะ ก็คือจะใส่เป็นโล่ attack speed Mercy สามชิ้นก็ปกติอยู่แล้วเนาะ อ่า มี Moonlight ด้วยเพิ่มเติม แล้วก็จะใช้เป็นขนนก แล้วก็กำไล เก้าสิบ เนี่ยสองข้าง ซึ่งมันเป็นเซต เก้าสิบ นะ ก็จะได้เซตโบนัสตรงนี้ด้วย แล้วตัวเลือกอื่นคืออะไร ตัวเลือกที่เป็นแคนดิเดตที่ผมเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างแล้วสุดท้ายแล้วทำไมเซตนี้ถึงดีสุด ตัวเลือกไอเทมอื่นที่ผมเอาไป test ก็จะมีประดับ ห้าสิบ ตรงนี้เนาะ ทาริส ห้าสิบ เจาะเกราะ แล้วก็จะมีอีกเซตหนึ่งก็คือใส่แหวน ลองใส่แหวน strength เข้าไปด้วยว่าอ่ะถ้าเราปนแหวน strength มันจะแรงกว่าไหม หรือถ้าเปลี่ยนไปใส่ Rose Shield จะดีหรือเปล่า ซึ่งถ้าใส่ Rose Shield เสีย attack speed ไปก็จะต้องใส่ชิ้นนี้เข้าไปด้วยนะ ถ้าใส่ Rose Shield ก็เดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูนะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีหลังจากดูคลิปวิดีโอ test จบนะ โอเค โอเค จากการทดลองเมื่อกี้ก็จะเห็นว่า ไอ้ประดับ talisman เนี่ย ตัวของเจาะเกราะตัวเนี้ยกับอ่า กับชิ้นเนี่ย ตัวขนนกเนี่ยจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะในเรื่องของ damage แต่ว่าตัวขนนกเนี่ยมันจะดีกว่าตรงที่ว่ามันมีสองรูแต่เริ่มทำให้มันประหยัดกว่า ตัวนี้ถ้าเกิดจะใช้จะทำให้มันเป็นสองรูก็ต้องอัพสามขีดเนาะซึ่งน่าจะแพงกว่า แล้ว ไม่ใช่แค่นั้นตัวขนนกเนี่ยมันติดเซตสาม พอมันติดเซตสามเนี่ยถ้าเราโดน damage ก็จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มอีก สูงสุดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะแรงขึ้นไปอีกทำให้น่าจะแรงกว่าแน่นอน ส่วนที่ว่าทำไมเห็นว่า damage ของไอ้ตัวเจาะเกราะเนี่ยโดยรวมแล้วตีธรรมดาอะไรพวกนี้มันน้อยกว่า ค่อนข้างเยอะนะน้อยกว่าพอสมควรนะทำไมมันถึงแรงใกล้กันมันเป็นเพราะว่า skill Dual Light เนี่ยผมไม่ได้อัด damage ให้ดูนะ Dual Light อ่ะ มันแรงมากครับ Dual Light เนี่ยร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์บวกเงาอีกสิบห้าเป็นร้อยหกสิบห้า ซึ่ง Dual Light มันคิดเจาะเกราะแล้วมันเป็น damage ก้อนเดียวใหญ่ๆทำให้ stat ไอตัว พี พี damage bonus ตรงเนี้ย ให้ผลกับมันน้อยกว่านะเทียบกับการตีธรรมดาหรือ Holy Strike ที่มันออกไปรัวๆเนี่ย แล้วไม่ได้เป็น damage แรงมากเนี่ยตัว พี พี โบนัสพวกนี้จะแรงมากเพราะมันบวก damage ไปเป็นหน่วยอะไรเงี้ยแต่ Dual Light เนี่ย มันออกแค่วิละครั้งแต่แรง ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันแรงเท่ามันแรงมากกว่าตีเบิลนะครับตีเบิลนี่คือ รวมกับเงาเพิ่งจะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ Dual Light หนึ่งร้อยหกสิบห้า รวมเงาแล้วนะ ก็คือแรงกว่ากันเกินเท่าตัว ถ้าเกิดไอตัวตีเบิลนี้แรงกว่า Dual Light ก็จะแรงกว่าเหมือนกันครับประมาณนั้นแล้ว Dual Light คิดเจาะเกราะเยอะอืมประมาณนั้นสองเกาะเกาะมีผลกับ Dual Light เยอะก็เลยแรง ต่อไปก็เป็นเรื่องของอ่าแหวน Strength ที่ใส่แหวน Strength กับขนนกแล้วก็ไอ้นี่เนาะขนนกแล้วก็ตัวกำไลนี้ชิ้นหนึ่ง ก็แหวน Strength เนี่ย จะเห็นได้ว่ามันก็ damage ไล่ๆกันเลยนะ หรือว่าแต่ก็เบากว่านิดหน่อย ทำไมล่ะเพราะว่า damage เนี่ยแทบจะดูเบากว่าทุกอย่างเลยใช่ไหมแหวน Strength อ่ะไอ้ damage ที่ขึ้นเมื่อกี้ทั้ง normal attack holy strike อะไรพวกเนี้ย มันเป็นเพราะว่าแหวน Strength มัน boost Strength ขึ้นมาสี่ร้อยจากพันเป็นพันสี่ ซึ่งมาส่งผลกับ skill ตีเบิลเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกห้าสิบ Strength สี่ร้อยก็แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตีเบิลเนี่ยมันแรงแล้วไอ้พระที่เราไปตีเนี่ยเลือดล้านห้า เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ตัวนี้ เลือดล้านห้า แล้ว skill ตีเบิ้ลมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดครับ เวลาติดตีเบิ้ลทีนึงอ่ะ มันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วย ที่เห็นสองที่เห็นผมเขียนว่าบวก สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ทุกอันเลยนั่นน่ะ มันคือเปอร์เซ็นต์เลือดครับ ก็เลยแรง ส่วนเซตสุดท้ายที่เป็นโล่ Rose Shield เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันย่ำแย่มากๆ แต่ Rose Shield ก็จะถึกกว่าอย่างอื่น แต่โดยรวมผมผมคงไม่ใช้นะ ผมก็จะเลือกใช้เป็นเซตนี้แหละ น่าจะดีสุดแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดไปเจอคนที่ค่ากัน พี วี พี หนาๆพวก Blacksmith Knight อะไรพวกเนี้ย พวกกัน พี วี พี กายภาพหนาๆ การที่เรามีค่า พี วี พี โจมตีเยอะๆไว้ก่อน จะตีได้แรงกว่าครับ หรือเจอคนที่บวกชุดมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ก็จะแรงกว่า เพราะพระตัวเมื่อกี้มันชุดแค่บวกสี่บวกห้าเองเนาะ ก็จะไม่ได้มากมายอะไร ทีนี้ต่อไปไปว่ากันด้วยเรื่องของ skill ว่าผมเลือกใช้ skill อะไรบ้าง เริ่มต้นด้วย skill อ่า นี่เลย เรามาดูตรง custom skill กันก่อน buff ผมใช้เป็น Blessing Gloria Holy Strike Blessing ก็ buff ทั่วไปอะนะ มันต้องใช้อยู่แล้ว Gloria ก็ อ่าทำไมถึงใช้ Gloria เพราะว่าตอนนี้ประดับผมมันยังติด cri อยู่นะ เพราะว่าผมไม่ไม่มีเงินไปแก้ แล้วก็มันยังแก้ไม่ได้ เพราะว่าในการเก็บเวลผมยังต้องใช้อยู่อะเดี๋ยวถ้าเกิดผมอัพเงาอะไรลงตัวเนี่ย ผมน่าจะเปลี่ยนออกเป็น Haste เหมือนเดิมนะ แล้วก็คงจะไม่ไม่ใช้ Gloria แล้ว แล้ว Gloria มันจะไปผูกกับ skill นี้ด้วย ก็คือถ้าใช้ Gloria ก็อัพอันนี้ด้วยหนึ่ง เวลาตีติด cri ก็ พอมัน stack มันเต็มอ่ะ มันก็จะลด Sacred ไอ Holy Strike ให้ลดลด cooldown Holy Strike ให้นะทำให้เรา sustain cooldown Holy Strike ได้ดีขึ้น ต่อไปก็ skill อะไรเอ่ย Dual Light ดีอยู่แล้วแองเจลัสที่อัพมาเพราะว่ามันใช้ auto ได้ดีนะ เป็นตัวเลือกที่ใช้ auto ได้ดีก็เลยอัพมา ต่อไปก็ชุบ ผมใช้ชุบเวลสามทำไมชุบเวลสามได้ ถ้าเกิดดูในหน้า stat ที่ผมไปทดสอบเมื่อกี้ก็จะเห็นหนึ่ง stat ที่แปลกๆขึ้นมาก็คือลดไล่ สองจุดห้า วิตรงนี้ มาจากการ์ดผีครับ ผมใส่อยู่สี่ใบนะ มันก็ช่วยได้มากเลยนะ ถ้าเกิดผมปรับเต็มๆเนี่ย ไปใส่เซตเต็มสูบเนี่ยมันก็ชุบชุบสามได้ตลอดนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วถ้าเกิด ผมเปลี่ยนเป็น Off Haste ได้เนี่ย ผมว่าผมใช้ชุบสี่ได้เลยนะ ค่อนข้างสบายๆ ก็ผมจะเปิด auto ไว้เลยนะ ชุบเนี่ย ผมจะเปิด auto ไว้เลย แต่ถ้าเกิดพระที่เรายังไม่ได้ชุบเนี่ย ก็อาจจะเลือกเป็นว่าเราชุบทีหลังก็ได้นะ กดเดินให้มัน cancel ไปก่อนประมาณนั้น ต่อไปก็ skill ต้นไม้ skill นี้ดีอยู่แล้ว แต่เอาเข้าจริงแล้วในการใช้จังหวะที่ว่าเพื่อนเราตายสักสองคนแล้วเรากดชุบเนี่ยก็แทบจะทำไม่ได้แล้วเพราะพอเพื่อนเราตายไปสองคนเนี่ย เราก็จะโดนโฟกัสมากขึ้นแล้วโดนตีหลอดไล่หายบ้างอะไรบ้าง หรือตายก่อนชุบเสร็จบ้างอย่างเงี้ย มันก็ใช้ยากนิดนึง แต่ที่ผมใช้หลักๆ คือผมจะใช้ไปเลยในจังหวะที่เพื่อนกำลังแบบเลือดลดหนักๆเนี่ย ผมก็จะใช้ไปเลยเพื่อเอาค่า Final Damage Reduction ตรงนี้กับค่าฟื้นเลือดวิละ หกเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะช่วยยื้อได้นะ พอสมควร ต่อไปก็นี่นะ skill Hymn นี่ skill นี้มันจะ ทำการบล็อก heal ศัตรูนะ ก็เอาไว้ใช้ใส่พระที่มัน heal แรงๆอ่ะแค่นั้นเลยจังหวะลุมฆ่าอย่างเดียวเท่านั้นครับ ไม่ใช่จังหวะที่เราไปไล่ฆ่าคนเดียว เพราะพระที่ heal แรงเราฆ่าเองไม่ได้อยู่แล้วนะ ก็ช่องมันเหลือนะครับ ก็เลยเอามาใส่ไว้มันเป็นทางเลือกที่ดูดีที่สุดแล้ว ต่อไปก็ Offered Blessing เนาะ Offered Blessing ก็ เป็น buff หกวินะ ให้เพื่อน ซึ่งถ้าเต็มเนี่ยมันจะได้ทุกคนในปาร์ตี้เลย แต่ว่าตอนนี้ผมอัพแค่หกเนาะ มันก็จะได้แค่ตัวเราเองแล้วก็อีกสองคน มันจะดีตรงนี้ มันจะดีตรง Sacrament นี่ที่มันจะลดไล่หนึ่งวิลด fix cast เลยนะ แล้วก็ลด cooldown ห้าวิทำให้พ่อค้า Zenith Storm ได้รัวๆ หรือ Wizard Chain Lightning หรือโบได้เรื่อยๆนะ ก็เป็นตัวเลือกที่ดี อ่านี่ Passive Holy Spirit อันนี้ต้องอัพเต็มอยู่แล้ววิ่งเร็ว แล้วก็ถ้าเลือดเราต่ำเนี่ย เราก็จะเหมือนฮิวขึ้นมาจากสัดส่วน damage ที่เราโดนนะ ยังไงก็ดีครับ skill นี้มันดีตรงวิ่งเร็วนี่แหละ อันนี้ก็เป็น passive ที่จะเพิ่ม Holy Damage ทุก ห้า วินะเอ้ยห้าวิทุกยี่ทุกยี่ห้าวิก็มีดีกว่าไม่มีทำนองเดียวกับท่านี้ที่จะลด P Attack ศัตรูกับ M Attack ด้วย ห้า วิทุกยี่ห้าวิเหมือนกันก็มันเป็น skill ที่อัพไว้เพราะว่ามีดีกว่าไม่มีแค่นั้นเอง Holy Strike ก็เป็น skill damage หลักของเราหนึ่งท่าอยู่แล้ว แล้วก็ที่ผมไม่ใช้ใบเนี่ย เพราะว่า บางทีมันขัดจังหวะการตีเกินไปเนื่องจาก cooldown มันต่ำอะเนาะแล้วผมโดน ซี ซี บ่อย พอหลุด ซี ซี ออกมาได้แทนที่เราจะได้จ่าย damage อย่างเต็มที่เนี่ย กลายเป็นว่า กว่าจะ buff Holy Strike กว่าจะใบแล้วกว่าจะใช้ skill ลด agi นี่อีก มันเสียเวลาเกินแล้วบางทีไปโดน ซี ซี ใหม่อีกแล้ว แล้วจะให้บังคับเล่นเองตลอดหรือให้บังคับกดใบกด ลด move speed มือนี่มันก็ดูจะหนักหนาไปหน่อย ผมก็เลย ไม่ได้อัพไว้ใช้นะ แต่อนาคตอาจจะอัพ move ลด move speed มาใช้เดี๋ยวต้องดูก่อน skill นี้ก็จะทำให้เราชุบเพื่อนได้เลือดมากขึ้นนะ เพื่อนจะฟื้นขึ้นมาด้วยเลือดที่มากขึ้น อันนี้ก็ passive เพิ่ม damage ปกติ นี่ก็ตีเบิ้ลหนึ่งใน damage หลักเหมือนกัน Angelic Assault ก็เอามาใช้ให้มัน auto ไปเรื่อยๆนั่นแหละ Gloria ก็อย่างที่บอกไปแล้วเนาะ Carry skill นี้เอามายื้อนะ รวมถึง carry หมู่ด้วย มันเป็น skill ที่เอามาใช้เพื่อยื้อไม่ให้เราตายไวจนเกินไป หรือถ้าเกิด เห็นเพื่อนโดนก็ใช้ก็มันก็ช่วยได้นะนะ แต่ carry หมู่นี่ cooldown นานมากๆนะ ถ้าเราใช้มันไม่ได้ เป็นนาทีอะครับ ส่วน carry เดี่ยวก็ต้องหาจังหวะใช้ดีๆ ที่เหลือก็นี่ก็เหลือแค่นี้แหละ passive บวก damage ปกติ อันนี้ก็ เอ บี ปกติ เรื่อง skill ก็จะจบประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็ เรื่องตำแหน่งในการเล่นเทคนิคในการตีใน เค วี เอ็ม ก็ เราด้วยความที่เราใส่ชุดผ้านะ ผมจะเรียกว่าชุดผ้านะ ชุดพวกเนี้ยมันคือเซ็ตผ้าเนี่ยเซ็ต robe เนี่ยพวกเนี้ย พอเราใส่ชุดผ้าเนี่ยเราจะบางต่อกายภาพมากๆ ถ้าโดน snipe นกหันมาลั่นก็คือแทบจะลงไปนอนทันที เราก็เลยต้องเข้าหาจังหวะเข้าออกดีๆนิดนึง เป็นไปได้ถ้าเกิดโดนยิงแล้วยังไม่ตายทันที แต่รู้สึกว่าตายแน่นอนไม่รอดแน่ก็วิ่งหนีเลยครับ แล้วค่อยวนกลับมาใหม่ ประมาณนั้น ส่วนถ้าเกิดเราเจอคนที่สู้เราไม่ได้อย่างสมมุติเจอ sniper ที่ว่าตีแลกกันแล้วเราดูดเลือดไหวสู้ได้อย่างเงี้ย ก็โถมเข้าไปเลย ไล่ตีไปเลย เพราะว่าโอกาสที่จะวิ่งหนีเราได้เนี่ยมันยากอยู่แล้ว เต็มที่ก็วิ่งไวพอๆกันก็วิ่งกันไปหนังอินเดียไม่มีใครต้องทำอะไรทั้งนั้น เทคนิคการเล่นมันก็จะประมาณนี้นะ ซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยว อนาคตผมน่าจะอัดคลิป เค วี เอ็ม มาลงแหละ ผมต้องหาทางอัดคลิปใน iPhone ให้มันดีๆให้ได้ก่อน เพราะว่าเล่นใน แอล ดี Player เนี่ย เค วี เอ็ม ไม่ไหวเลย ก็เดี๋ยวก็รอดูคลิป เค วี เอ็ม กันได้นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของอนาคตกันบ้าง เนื่องจากสัตว์เลี้ยงใหม่กำลังจะเข้าเนี่ย ผมก็จะ เปลี่ยนนะ น่าจะไม่ได้ใช้โปลิงแล้ว น่าจะปล่อยเลยเพื่อเหมือนเนี่ยปล่อยเพื่อเอาพวกเนี้ยสัตว์เลี้ยงเวลเยอะปล่อยแล้วมันได้ของจับเยอะ ผมจะได้ไม่ต้องซื้อของจับนะ ก็ผมจะไปใช้กบแทน ซึ่งกบเนี่ยมันจะให้ค่าคล้ายๆโปลิงนี่แหละ แต่ว่าไอ้ค่า diff กับไอ้ค่า P damage reduction ตรงเนี้ยจะไม่มี จะเป็น พี วี พี โจมตีแบบเป็นหน่วย แล้วก็ พี วี พี ป้องกันแบบเป็นหน่วย ซึ่งเป็นค่าที่ดี กลายเป็นมันจะ stat ดีเนี่ยห้าค่า แต่ stat นี้มันก็ไม่แย่ ทำให้มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีกว่า ผมน่าจะปล่อยนะโบลิ่ง แล้วอาจจะอัพกบขึ้นสามดาวเลย อันนี้คือแผนที่วางไว้สำหรับสัตว์เลี้ยง แล้วก็ ในส่วนของ ของเนี่ย อนาคตผมอาจจะเปลี่ยน ไม่อาจจะอนาคตผมจะเปลี่ยนแน่นอน โดยผมจะใส่ของเป็นแบบนี้นะ อันนี้อาจจะเป็นทาริสขาวก็ได้นะ แต่ ตอนนี้ชิ้นนี้มันดีกว่าอยู่ ก็เป็นทาริสทอง attack speed แล้วโล่เนี่ย ผมจะเปลี่ยนเป็นโล่โรซามุนด้า ชิ้นนี้ ซึ่งไอโล่เนี่ยจะช่วยอุดจุดอ่อนเรื่องที่เราบอบบางกายภาพมากๆ เพราะว่า ไอตัว base กับอัปเกรดรวมกันเนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะนะของจริง แต่ผมเดาว่าน่าจะกัน damage พี วี พี เป็นหน่วยได้สัก สามพัน ก็คือกันไป สามพัน ต่อดอกก็ช่วยได้เยอะแล้ว แล้วยังมีเปอร์เซ็นต์ตรงนี้อีก refine ละ หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโล่ทองผมมาบวกห้า refine ละหกก็เป็น สามสิบ แล้วผม awake หนึ่งอยู่ตอนนี้ ก็เป็น สามสิบสาม ช่วยได้เลยครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือแจ่มเลย ไอ้ค่าการ พี วี พี ตั้งต้นผมตอนนี้น่าจะแค่ ยี่สิบ แถวๆประมาณไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองอะ ถ้าได้อันนี้มานี่คือจะถึกมากๆ แต่ damage เราจะ drop ลงไปนะ จากเมื่อกี้ถ้าเกิดเทียบกับเมื่อกี้ตีแปดวิสี่ผมว่าเผลอๆมีตีถึง สิบเอ็ด วิอะ แต่ก็คุ้มที่จะแลก ถือว่าคุ้มที่จะแลก ก็น่าจะประมาณนี้นะ สำหรับแผนในอนาคตของตัวนี้นะ แล้วก็ มันไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ เกี่ยวกับการ PVP ก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับ ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ